ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับย่าอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Chalita World นะคะ สวยใสสไตล์ย่าค่ะ วันนี้นะคะ ย่าก็จะมา unboxing นะคะของ 4 ชิ้นด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นน้องกระเป๋านะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ย่าก็จะขออัปเดตนะคะ อาการนะคะ เมื่อวานนี้ย่าก็ไปฉีดนะคะ วัคซีนเข็มที่ 2 นะคะ ของ BioNTech นะคะ ก็ ย่าไปฉีด เอ้ย ไม่ใช่ วันพุธ ย่าไปฉีดวันพุธนะคะ ก็วันนี้ พฤหัสศุกร์ 2 วันนะคะ ขออัปเดตอาการก่อนเลยนะคะ ตอนแรกคือวันพุธที่ฉีดมานะคะ คือ ปวดแขนข้างนี้นะคะ ข้างที่ฉีดนะคะ ก็ วันพุธไม่เป็นอะไรนะคะ แต่วันพฤหัสคือเมื่อวานนะคะ คืออ่อมค่ะ นอนนะคะ ทั้งวันเลย แล้วก็ตื่นขึ้นมารู้สึกเป็นไข้นะคะ ปวดตามร่างกายนะคะ ครั่นเนื้อครั่นตัวนู่นนี่นั่น แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าสำหรับใคร เอ้ย สำหรับ ร่างกายของแต่ละคนจะเป็นยังไงนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ย่าก็อยากจะมาอัปเดตนะคะ แล้วก็แชร์ให้ฟังกันนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็ไปเริ่ม unboxing กันเลยค่ะ ว่ากระเป๋านะคะ วันนี้ของเราคือมีอะไรบ้าง ก็ กระเป๋า 3 ชิ้นนะคะ เป็นของเจ้นะคะ แต่ก็คือ นางแบบว่าเอามาแชร์ให้ดูหน่อยนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย อยากให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็ ไปเริ่มกันที่ใบแรกกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นกระเป๋าอะไรนะคะ ก็กระเป๋าก็อยู่ตรงหน้าย่าตรงนี้แล้วนะคะ ก็ นี่ กระเป๋าใบแรกนะคะ ก็จะเป็น ทาดา ถุงอะไรเนี่ยเจ้ ทาดา น้องก็เป็น กระเป๋านะคะ Proenza นะคะ เดี๋ยวนะคะ ย่าไม่แน่ใจใบนี้คืออะไรยังไงเอ่ย ขอดู receipt หน่อยนะคะ Proenza 1 นะคะ ชื่อรุ่นของนางนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะเป็นแบรนด์ของ อเมริกานะคะ ก็น่ารักดีนะ อันนี้น่าจะเป็นไมโครหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ว่า อย่าเพิ่งไอ้นี่กันนะคะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วย เพราะว่าย่าไม่รู้จริงๆว่ากระเป๋าอันนี้เป็นอะไรยังไงเนาะ ก็น่ารักดีนะคะ ซึ่งเจ้ของย่านะคะ บอกว่ากระเป๋าใบนี้พี่อ้ำพัชราภาก็ถือนะคะ ก็ เดี๋ยวย่าจะไปหาข้อมูลมาให้ดูนะคะ ก็ น่ารักอยู่นะ เป็นแบบสะพายเก๋ๆเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ข้างในก็อย่างนี้เลย ก็น่ารักดีนะ ก็โอเคอยู่นะเนี่ย ซึ่งใบนี้นะคะ นางก็ช็อปออนไลน์มานะคะ ก็ ราคาเท่าไหร่เนี่ยเจ้ 450 ยูโรนะคะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนางบอกว่าลด 50% นางก็เลยสอยมาเลยนะจ๊ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ย่าก็ขอไปไวๆเลยนะคะ ซึ่ง น่ารักอยู่นะ ถืออย่างนี้นะคะ แล้วก็สะพาย shoulder อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ น่ารักดี หนึ่งใบผ่านไปนะคะ ไปต่อกันเลยนะคะ ที่ Chanel นะคะ ซึ่งเอาอันนี้ก่อน อันนี้ก็ เป็นของ Hermes นะคะ ไปดูกันว่านางได้อะไรมา ชิ้นที่2นะคะ ก็เป็นน้อง Hermes นะคะ ก็ ใบนี้ ทายกันสิว่าคืออะไร จะได้ น้องนะคะ ก็จะเป็นที่ใส่เหรียญนะคะ ของ Hermes นะคะ สีดำ ซึ่งใครติดตามวิดีโอย่านะคะ ก็ นางจะมีสีเขียวนะคะ ใบหนึ่ง ก็น่ารักดี ซึ่งใบนี้ก็ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะเจ๊ นี่ดูสิ Hermes ใบนี้นะคะ 184 ยูโรนะคะ เบาๆ เอาไว้ใส่เหรียญเชิดๆชิ้นต่อไปนะคะ แบรนด์โปรดของย่าเลยอ่ะ น้อง Chanel โอ๊ยฉันอยากเปิดแบรนด์นี้ ซึ่ง ทานทานทาน อุ๊ย อันนี้เป็น card holder ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย กระเป๋าตังค์ใบเล็กนะคะ น่าจะ card holder นะ ซึ่ง อุ๊ย หนังหอมมาก หนังคาเวียร์นะคะ หนังคาเวียร์เด้อ เชิดเชิด เออ เห็นไหมล่ะ หนังคาเวียร์นะคะ ใบนี้ก็ จะเป็นโพโล31นะคะ ซึ่งก็ ข้างในก็จะอย่างนี้เลย ว่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องใส่บัตร อีกนะคะ อีกช่องหนึ่งตรงนี้เนาะ ก็ข้างหลังนะคะ ข้างหลังก็จะมีช่องใส่บัตรอีกช่องหนึ่ง อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักอยู่เด้อนี่ ราคาของใบนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 450 ยูโรนะคะ นางก็ซื้อที่ช็อปฮัมบวร์กนะคะ ซึ่งเป็นที่พวก เป็น เมืองที่พวกย่าอาศัยกันอยู่กันนะคะ ก็ 3 ชิ้นแรกผ่านไปนะคะ ก็คือไวมาก แต่คือ ซึ่งขอเท้าความไปก่อนเลยนะคะว่า ย่านะคะได้ใบนี้มานะคะ แต่คือว่าเอามารอเปิดกับเพื่อนๆเลยนะคะ คือแบบว่าตื่นเต้นมากเป็น Lady Dior นะคะ ใบแรกนะคะของย่า ซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ทำไมพูดติดขัดแท้ ซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อ่ะ โอเค รู้เรื่อง ไปเปิดกันเลยค่ะ อุ๊ย เข็มขัดหลุด อ่ะ เอาไว้กัน ได้มาจากเบอร์ลินนะคะ กระเป๋าใบนี้ ซึ่ง เป็นความใฝ่ฝันของย่า ซึ่งคิดดูว่าถ้าใครที่ตามย่านะคะ ย่าไปเตรเซนก่อน แต่คือว่าย่าอดใจมาเปิดกับเพื่อนๆเนี่ย ยังไม่ได้แกะเลย อันนี้นะคะ นางก็จะแบบว่า มีแถมอะไรมาให้ก็ไม่รู้ แฟชั่นโชว์อะไรนี่แหละ สักอย่างนางบอกนะคะ ก็ เป็นการ์ดเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ นะคะ พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันหรือยังแม่ แล้ว โอ๊ยเอาออกไม่ได้อ่ะ โอ๊ย ตื่นเต้นมาก ร่วง ซึ่งกระเป๋าใบนี้นะคะ ย่าการันตีได้เลยว่า ฟันธงได้เลย นั่งยันยืนยันนอนยันตีลังกายันนะคะว่าเป็นกระเป๋าในฝันของสาวๆหลายๆคน ซึ่งย่าก็ได้ใส่มาแล้วนะคะ ซึ่งย่าก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ใฝ่ฝันกระเป๋าแบรนด์นี้มาก วันนี้ย่าทำได้แล้ว ไปดูกันค่ะว่าจะเป็นสีอะไร เป็นรุ่นอะไรนะคะ โอ้ยแม่ ตื่นเต้นอ่ะ อ่ะ วางก่อน ริบบิ้นไปก่อนลูก ทาดา เปิดขึ้นมานะคะ ก็จะเป็น บุ๊กนะคะ เป็นหนังสือ น่าจะเป็นคอลเลกชันอะไรของเขานะคะ ก็ สวยนะ นี่นะคะ ก็จะเป็น Dior โอ๊ย ตายแล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้นอ่ะ แม่ ฉันชอบ feeling นี้ feeling unboxing นี้ ขอแกะด้วยความบรรจงนะคะ โอ๊ย มันแกะไม่ได้อ่ะ โอ๊ย ฉันไม่อยากให้กระดาษขาด ได้แล้วนะคะ ก็ พร้อมกันหรือยัง อ่ะ ยังไม่เจอนะคะ เปิดขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นถุงผ้านะคะ อย่างนี้เนาะ ก็ พร้อมหรือยัง ทาดา อ้าย มาแล้ว ว้าสวยไหม น้องนะคะก็คือ Lady Dior นะคะสีนูดเนาะก็ ประมาณนี้เลย คือ มีความเจ้าหญิงมีความแบบว่าน่ารักมากอ่ะทุกคนคือแบบอุ้ยสวย ไหนขอเปิดดูนี่ก่อน อันนี้คือชามนะคะก็จะเป็นอย่างนี้เลย ซึ่งขอแกะข้างบนหน่อย น่ารักไหมทุกคน ข้างในนะคะนี่ก็จะมี สายนะคะก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แต่ว่าอันนี้ย่าคือลองนะคะลองที่ร้านแล้วนะคะ ก็เขาก็ใส่มาให้อย่างนี้เลยแล้วก็ ข้างในนะคะก็จะเป็น อันนี้คืออะไรเอ่ย น่าจะเป็นพวกแบบว่าประวัตินั่นนู่นนี่อะไรอย่างนี้นะคะ การ์ด นี่นะคะ Christian Dior ซึ่งใบนี้นะคะย่าก็ได้มาจากเบอร์ลินนะคะที่ห้างคาเดเวนะคะซึ่งพนักงานเขาน่ารักมากนะเป็นชนีจีนนะคะเป็นสาวเอเชียเหมือนกันเนาะ ซึ่ง โอ๊ยน่ารักอ่ะ ข้างในนะคะก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะช่องโล่งๆนะคะก็ จุของได้เยอะอยู่นะเห็นเป็นแบบว่าเล็กๆมินิอย่างนี้เนาะ ซึ่งแบบว่าอะไรอย่างนี้เดี๋ยวย่าจะแบบว่านี้ให้ดูนะคะก็ นี่เป็นอย่างนี้ สะพายอย่างนี้ก็ได้นะคะแบบว่าไปออกงานไปนั่นนี่ ขออภัยนะคะชุดนี้ถ้ามันจะเซ็กซี่เกินไปเพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าร้อนนะคะก็จะแบบว่า เป็นสาวผิวแทนนะคะ นี่เลยนะคะ น่ารักไหม ฐานนะคะ ก็จะประมาณนี้ อุ้ยดีใจ ซึ่งใบนี้นะคะ ย่าก็ ได้มาจากช็อปนะคะ ที่เบอร์ลินเนาะ ราคาของใบนี้นะคะ ก็อยู่ที่ ใบนี้อยู่ที่ 3,500 ยูโรนะคะ นี่เป็น receipt เนี่ย จากห้างคาเดเวนะคะ ที่อยู่เบอร์ลินเนาะ นี่คาเดเวเบอร์ลิน นะจ๊ะ ก็ กระเป๋าLady Dior นะคะ ก็ เชื่อเลยละเชื่อแน่นอนนะคะว่าเป็นกระเป๋าในฝันของหลายๆคน ซึ่งวันนี้ย่าก็แบบว่า โอ๊ยตายแล้ว ซื้อนะคะย่าทำความฝันของตัวเองได้อีกแล้ว ซึ่งก็อยากจะบอกนะคะว่า โอเคของแบรนด์เนมของไอเนี่ยมันจะเป็นของที่ฟุ่มเฟือยนะคะ แต่คือว่า ถ้าซื้อเราไม่ลำบากใครไม่อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ของใครนั่นนู่นนี่นะคะ ก็คือซื้อไปเถอะค่ะ เพราะว่าคือกิเลสย่อมระงับด้วยการซื้อคือจบนะคะก็แบบว่าขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทุกคนนะคะ สาวๆหลายๆคนนะคะคือแบบว่า ทำงานเยอะทำงานหนักเนาะซึ่งความสุขของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะคะบางคนชอบเที่ยวบางคนชอบซื้อกระเป๋าบางคนคือแบบว่าซื้อนั่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความสุขของแต่ละคนนะมันก็ไม่ต่างเอ้ยมันก็ต่างกันนะคะ ก็ นั่นแหละโอ๊ยตายแล้ว อันนี้คือน่ารักมากชอบอะมีความแบบว่า ลูกคุณอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะ ไปใช้งานนะคะ แล้วก็จะมารีวิวอีกทีนะคะว่าน้องใช้งานได้อะไรยังไงขนาดไหนนะคะจุของได้เยอะหรือเปล่าดูแลยากไหมอะไรยังไง ซึ่ง อันนี้นะคะก็น่าจะเป็นหนังแลมนะ มีความป่องมีความแบบว่าอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งย่าก็ได้ดูไว้2ใบนะคะ ซึ่งเป็น Lady Dior ใบนี้กับ Book Tote นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นวิดีโอให้ดูนะซึ่งอันนั้นนะก็น่ารักนะคะก็เป็นแบบว่า
วางบุ๊กโทสด้วยนะคะ อุ้ย สวยอ่ะ
จุของได้เยอะมาก อันนั้นคือใส่ได้ทั้งบ้านอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง โอกาสในภายภาคหน้านะคะ ย่าอาจจะไปสอยน้อง Book Tote ใบนั้นมาก็ได้นะคะ ก็ นั่นแหละสำหรับใครนะคะที่ชอบนะคะวิดีโอคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะ เพื่อที่ให้ย่า แบบ มีกำลังใจนะคะในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะคะ ก็ติดตามนะคะว่าวิดีโอหน้าย่าจะพาไปทำอะไรสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย